อะไร แก้วไม่ฟังสิ่งที่ต้นพูดก็ยังยื่นกล่องโมจิให้ ถึงคุณจะไม่รับแต่วันนี้ฉันก็ตั้งใจมาอวยพรให้คุณค่ะ และโมจิในกล่องทุกชิ้น ฉันตั้งใจทำเพื่อคุณเลยนะคะ พอทั้งสองคนมัวแต่ล่ำลากัน ลินดาก็รีบดึงแขนต้น ต้น คุณอย่าไปฟังคำพูดผู้หญิงที่ไร้ค่าแบบนี้เลยค่ะ ต้นไม่ฟังรีบจ้องหน้าแก้ว เขาไม่ได้ไร้ค่าสำหรับผมแล้ว เขาคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผม พอแม่ต้นเห็นท่าไม่ดีก็รีบดึงแขนของต้นออก ต้นหยุดเดี๋ยวนี้นะ คนมองกันเต็มงานแล้ว แล้วแม่ของต้นกับลินดาก็ลากต้นขึ้นบนเวที ส่วนพิธีกรก็เริ่มงาน ถึงเวลาสวมแหวนแล้วนะครับ เชิญเจ้าบ่าวสวมแหวนให้เจ้าสาวได้เลยครับลินดายิ้มอย่างดีใจแล้วก็หันมาพูดกับต้น ต้นคะคุณอย่าทำให้ฉันเสียหน้าเลยค่ะ รีบสวมแหวนให้ฉันเถอะ เรื่องจะได้จบๆสักที ส่วนต้นหยิบแหวนขึ้นมาดู คือผม พอแก้วเห็นภาพบาดตาบาดใจก็รีบเดินออกจากงาน แต่ทันใดนั้นแก้วก็ล้มลงฟูบกับพื้น พอแขกเห็นก็รีบตะโกน เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้เป็นลม พอต้นเห็นแก้วเป็นลมทิ้งแหวนรีบวิ่งไปหา แก้ว คุณอดทนหน่อยนะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอะแก้ว คุณตื่นสิ แก้ว ลินดาเห็นต้นทิ้งงานก็ช็อกตะโกนกลับ ต้น คุณจะไปไหนอะเรากำลังแต่งงานกันแล้วนะ แม่ต้นก็รีบโวยวายใส่ หยุดนะต้น นี่มันงานแต่งของแก รีบกลับมาแต่งให้มันจบๆสักที ต้นไม่สนใจรีบอุ้มแก้ว ไม่มีงานไหนสำคัญไปกว่าชีวิตของแก้วแล้วครับ แล้วแขกในงานพอเห็นเจ้าบ่าวไปสนใจผู้หญิงอีกคนก็ฮือฮาดังลั่น นี่มันอะไรกันวะเนี่ยทำไมเจ้าบ่าวถึงยอมทิ้งงานเพื่อผู้หญิงคนนี้ล่ะ แล้วต้นไม่สนใจก็รีบอุ้มแก้วออกมา พอมาถึงโรงพยาบาลตรวจทุกอย่างแล้ว หมอก็หันมาพูดกับแก้ว หมอยินดีด้วยนะคะ คุณกำลังตั้งครรภ์ได้2 เดือนแล้วค่ะ พอได้ยินแบบนั้นแก้วก็น้ำตาไหลทันที อะไรนะคะ ฉันท้องเหรอหมอ เด็กคนนี้คือสายใยของเรา แล้วต้นก็รีบไปจับมือแก้ว แก้ว นี่คือลูกของเรา ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทิ้งคุณกับลูกเด็ดขาดแล้วแม่ของต้นก็พูดขึ้นมาทันทีเหมือนกัน ไม่ได้เธอ